สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ FC ทางช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะผู้ที่รักและชื่นชอบนะครับในกีฬาตกปลา สายเหยื่อสดทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับในบรรยากาศเช้าๆนะครับ ตอนนี้แดดกำลังออกนะครับ นี่ผมก็อยู่ที่คลองธรรมชาตินะครับ ตำบลเกาะลอยนะครับอำเภอพานทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ได้เหยื่อเด็ดของผมมาเลยนะครับ ก็จะเป็นเหยื่ออึ่งอ่างนะครับมื้อนี้ผมก็จะมาตก นี่ครับเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับคลองที่จะ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเบิ่งเลยครับ หมายในลักษณะแบบนี้นะครับ คลองที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นคลองที่น้ำลึกนะครับ โอกาสที่จะเจอปลาชะโดนั้นมีสูงนะครับ วันนี้ผมก็เลย ใช้เป็นเหยื่อที่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เบ็ดที่จะตัวใหญ่หน่อยนะครับ ก็คือเป็นเบ็ด CO แล้วก็หา O ไปเลยนะครับ ถ้าใช้ 2O หรือว่า 3O นะครับ โอกาสง่างก็จะสูงมากนะครับ นี่ครับ เบิ่งหมายเลยครับหมายในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ชะโดกับปลาช่อนมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะออกมากัดเหยื่ออึ่งอ่างของเรานั้น ผมกับบ่ฮู้คือกันนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเนี่ยนะครับเด้อผมจะตั้งใจนะครับเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ ให้พี่ให้น้อง มาเบิ่งกันอีกต่อๆไปนะครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเรียนรู้นะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่ออึ่งอ่างนั้นเกี่ยวยังไงนะครับ เดี๋ยว ไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ สายสดจะต้องไม่อดตาย มาครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้นะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เหยื่อเด็ดของผมเลยก็คือเป็นเหยื่อ นี่นะครับ อึ่งอ่างนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอึ่งอ่างนะครับนี่ดูลายมันนะครับนี่ สำหรับเหยื่ออึ่งอ่างนะครับ จะเป็นเหยื่อที่ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ผมก็ เบ็ด ในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเบ็ด CO นะครับ CO ทั้งตัวบนนะครับ และก็ตัวล่างนะครับ สำหรับเหยื่อใหญ่แบบนี้นะครับ ผม จะเอามาตกชะโดนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือบ่นะครับมื้อนี้นะครับ ในคลองธรรมชาติแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมเคยใส่นะครับ แต่ก็ได้ผลดีนะครับสำหรับอึ่งอ่าง แต่ว่ามันหายากนะครับ อึ่งอ่างแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มาแค่2ตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับสำหรับ เบ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็ ไม่ได้ทำขายนะครับ มีหลายๆท่านถามเข้ามาว่า ผมเฮ็ดขายบอนะครับ ผมก็บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ เป็นผู้ใดอยากได้นะครับ เข้ามาชมคลิปวิดีโอวิธีการทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้ วิธีการเกี่ยวเหยื่อกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจาก จับอึ่งนะครับ คว่ำหน้าลงนะครับ แล้วก็ จับเบ็ด CO ตัวนี้หงายขึ้นนะครับ ผมจะเกี่ยวตัวบนก่อนนะครับ ตัวบนเกี่ยวแบบนี้นะครับ เกี่ยวเหมือนกันนะครับ ให้ทะลุ ที่ นี่ครับที่ กะโหลกเลยนะครับนี่เพราะว่าอึ่งมัน หัวมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ จะ เกี่ยวแบบ ทะลุจมูกเหมือนกับเขียดโม่เขียดจิกบ่ได้นะครับเราต้อง ทะลุกะโหลกนะครับ แต่ว่าข้อดีนะครับสำหรับอึ่งนี่ก็คือ มันจะเหนียวมากๆนะครับ เบ็ดตัวที่2นะครับ ก็ให้วัดลงมานะครับดึงเหยื่อให้ตรง ดึงเบ็ดให้ตรงนะครับนี่ครับ ดึงตรงๆแล้วนะครับ ตรงโค้งเบ็ดนะครับเนี่ยตรงโค้งนี่ครับ มาถึงตรงไหนเราก็เกี่ยวตรงนั้นนะครับ ในการเกี่ยวนะครับ เอาให้ดูนะครับ ต้อง เอาคมเบ็ด ออกข้างนอกนะครับ ผมเกี่ยวให้ดูเลยครับ นี่นะครับ ต้องหันคมเบ็ดออกนอกตัวเหยื่อนะครับ ถ้าปลากัดนะครับ ผมจะวัด แล้วก็ ลดคันวัดสวนทันทีนะครับ รับรองนะครับได้ผลแน่นอนนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ก่อนตีทุกครั้งนะครับ ต้องสำรวจก่อนนะครับ ว่าเหยื่อเรามันตรงไหม เหยื่อเรามันตัวงอแบบนี้ไหมนะครับ หางอต้องเกี่ยวไหมนะครับ เพราะว่าเวลาเราลากมานะครับ มันจะหมุนแบบนี้เลยครับ หมุนมาแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ปลาระแวงนะครับ ปลาจะไม่กัดเหยื่อนะครับ แค่นี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่กันสวะให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพา ไปลุยกันเลยครับ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ สายสด ต้องไม่อดตายนะครับ กับเหยื่ออึ่งอ่างนะครับ วันนี้จะได้ผลไหม จะไปลุยกันเลยครับ อุ้ย กัดบ่โดน อู้กระโดดโชว์เลยครับ โอ้ย น่าเสียดายครับ โอ้ยตัวเบิ่มเลย เป็นยังครับเอาเดี๋ยวเอาไม้ครับ สายสดต้องไม่อดตาย โดนครับโดน โดนครับโดน โดนแล้วครับโดน โดนครับน่าจะเป็นชะโดครับ ตามมาดูดครับ มาเป็นก้อนเลยครับนี่ เอา โดนแล้วครับโดนแล้ว ในที่สุดก็มาอู้เบิ่งนะครับนี่ เบิ่งนะครับ จะขึ้นยังไงแล้วครับ อู้ เดี๋ยวหาวิธีขึ้นก่อนครับ มันจะขึ้นยังไงล่ะ อยู่ในกอผักบุ้งนี่ครับ โอ้ยตัวใหญ่ครับ โอ้ เบิ่งครับโอ้ลายเขียวฟ้อยเลย เดี๋ยวหาวิธีขึ้นครับ ต้องมาขึ้นฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ จะลากมาเรื่อยๆ นี่ครับดูเลยครับตัวเขียวเลยครับ นี่ครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับเจอ CO เข้าไป กับเหยื่ออึ่งอ่าง ครับไม่เบิ้งเลยครับลายมันนะครับ ลายอย่างเขียวเลยครับ ดูเลยครับ เดี๋ยวผมต้อง รอให้มันหมดแรงก่อนนะครับนี่ ถ้ามันบ่หมดแรงเดี๋ยวมันจะดิ้น ปล่อยให้มัน ว่ายไปก่อนนะครับ ปล่อยให้ว่ายแบบนี้นะครับให้หมดแรงครับเดี๋ยวก็หมดแรงครับ ให้ดูให้สะบัดไปก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นนะครับ คงจะเอาขึ้นมุมนี้นะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้บ่ ครับเดี๋ยวให้มันหมดแรงก่อนนะครับ นี่ครับ จะขึ้นยังไงนะผมจะลากขึ้น ตรงคอสะพานนี่แหละครับ โอ้มันหนักครับ ยกไม่ข้ามเลยครับ นี่ครับ ไม่รู้ขึ้นยังไงครับนี่ จะยก นี่ครับผมจะยกขึ้นมาข้างๆหญ้านี้นะครับนี่ จะยกผ่านหญ้าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับต้องค่อยๆนะครับ ปลามันยังแห้งอยู่นะครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น โอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับสุดยอดครับ กับเหยื่ออึ่งอ่างครับ สายสดไม่อดตาย มาแล้วครับในที่สุดผมก็ทำสำเร็จนะครับ หลังจากที่ กัดไปหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่ากัดไม่โดนนะครับแล้วก็กระโดดโชว์นะครับแล้วแต้มนี้ การเข้ามาแล้วก็ดูดนะครับ เบิ่งนะครับนี่ ตัวยังไงนะครับสุดยอดเดี๋ยวผมจะไปเบิ่งครับสายสดต้องไม่อดตาย
โอ้กินเมื่อกี้ครับ
ครับ
โอ้แก้ว เพื่อ โลก
ครับออกขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นะครับ ผมให้ดูนะครับตัวยังใหญ่เลยนะครับนี่ เบิ่งเลยครับผมให้ดูตรงลายนะครับนี่ เบิ่งเลยครับนี่ ตรงลายมันจะ เป็นสีเขียวๆนะครับนี่ ช่วงนี้คือช่วงฤดูที่มันกำลังจะผสมพันธุ์นะครับ นี่นะครับ ปลาชะโดจะเปลี่ยนสีนะครับจากนี่ สีเริ่มจะชัดขึ้นนะครับนี่ อีกเดือน2เดือนก็จะเป็นเขียวเลยครับ ถ้าเป็นยิ่งเลี้ยงลูกนะครับ ยิ่งจะเขียวเนี่ยชัดเจนแบบเขียวปัดเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ฤดูผสมพันธุ์นะครับนี่ มันก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับนี่ นะครับ สุดยอดนะครับกับเหยื่ออึ่งอ่างนะครับเหมือนนี่ ใช้เป็นเหยื่อแปลกหน่อยนะครับใช้เป็นอึ่งอ่างนะครับผมให้ดูนะครับนี่ อันนี้คือ CO นะครับเบ็ด CO ตัวบนนะครับ CO ตัวล่างนะครับเกี่ยวเข้าแก้มนะครับนี่ เกี่ยวเข้าแก้มทะลุมุมปากนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดให้เบิ้งนะครับ ต้องใช้ครีมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าปลามันยังแรงอยู่นะครับนี่ มันไม่ยอมไม่ง่ายนะครับนี่ นั่นนี่นะครับนี่คืออันตรายนะครับ อันตรายมากเลยนะครับนี่ ถ้าเราไม่ใช้ครีมนะครับ เบ็ดนี่จะเข้ามือนะครับ อาจจะถึงโรงพยาบาลได้นะครับนี่ มันอันตรายมาก โดน เข้ามุมปากนะครับ ปลาก็เริ่ม ผมปล่อยมัน ดิ้นจนจะหมดแรงนะครับผมค่อยเอาขึ้นนะครับนี่นะครับ ออกมาแล้วครับนี่ เบ็ด CO ยังอยู่ในสภาพปกตินะครับนี่ สุดยอดเหมือนเดิมนะครับ สายสด ไม่อดตายนะครับนี่ ตัวเริ่มเทิมเลยครับ กับเหยื่ออึ่งอ่างนะครับ ดูเลยครับลายนี่ สวยมากนะครับนี่ ลายเขียวปัดเลยนะครับนี่ สุดยอดนะครับ ยอดเลยนะครับตัวนี้ หลังจากที่ได้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลุยกันต่อนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่าผมจะมีผลงานเพิ่มอีกไหมนะครับหลังจากที่กัดมา2ครั้งนะครับครั้งที่2ถึงโดนเบ็ดนะครับครั้งแรกกัดไม่โดนแล้วก็กระโดดโชว์เลยนะครับ สุดยอดเลยเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สายสด ต้องไม่อดตาย ครับมาสรุปผลงานของผมเมื่อนี้นะครับ ก็ คงจะเอาแค่1แต้มนี่แหละครับเพราะว่าผมไปตีสักพักหนึ่งแล้วก็ แดดก็เริ่มร้อนนะครับผมก็จะ กลับแล้วนะครับเพราะว่า ตัวนี้ก็ตัวที่ใหญ่พอแล้วนะครับพอที่จะกินแล้วนะครับผมก็จะไม่เอาเยอะนะครับเอาแค่พอกินนะครับ ให้ดูนะครับลายที่ หลังมันนะครับนี่ หลังมันยังเขียวเลยครับนี่เพราะว่ามันเป็นฤดูที่ มันกำลังจะผสมพันธุ์นะครับนี่ ปลาชะโดกำลังจะจับคู่นะครับนี่ มันก็เลยเป็นสีออกเขียวๆนะครับถ้ามันจับคู่แล้วนะครับ มันเลี้ยงลูกนะครับตรงลายเขียวๆนี่ครับก็จะ ขึ้นมาเป็นชัดเจนเลยครับมันเลี้ยงลูกทั้ง2ตัวนะครับทั้งผัวทั้งเมียนะครับมื้อนี้ก็สุดยอดที่เก่านะครับ กับเหยื่อ อึ่งอ่างนะครับเป็น คลิปแรกนะครับที่ผมใช้อึ่งอ่างนะครับในการตกวันนี้ก็ได้ผลเหมือนเก่านะครับ สายสดไม่อดตายคือเก่านะครับนี่นะครับผมก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับช่องบ่าวยันน้ำเนยนะครับเด้อผมก็จะตั้งใจนะครับทำคลิปดีๆมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกต่อๆไปครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับผม สายสด ต้องไม่อดตาย